สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมกับวันอังคารนะครับวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับเป็นสูตร หนึ่ง เม็ดเดียวมัดรวม สี่นอยนะครับผมเมื่อวานนี้ผมให้เด่น สาม เด่น หนึ่ง ก็มานะครับตัวเด่นนะครับ หนึ่ง วิ่งรูดก็มานะครับเมื่อวานนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้ สำหรับแนวทางเฉพาะกิจนะครับ สี่หกสอง กับ เอ้ย สี่หกห้า เนาะกับ สี่สอง อันนี้หลุดไปนะครับในนอยแรกนะครับ ส่วนนอยพิเศษ แปดห้าหนึ่ง กับ ศูนย์หก ศูนย์หก นี้หลุดไปนะครับ ห้าหนึ่ง ก็มาเข้าตัวกลับนะครับ หนึ่งห้า นะครับสายวิ่งสายรูดมีก็มีโชคลาภนะครับในนอยพิเศษ ส่วนนอยปกติเจ็ดแปดสี่นะครับเจ็ดแปดสี่ แปดสี่ นี่หลุดไปนะครับส่วนหนึ่งแปดก็มาเข้าตรงๆนะครับอันนี้ก็สายวิ่งสายรูดก็น่าจะมีเฮนะครับส่วนจับคู่ให้ หลุดนะครับเมื่อวานที่ผมจับ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เนาะข้ามหมดเลยเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับแปดแปดอันนี้หลุดไปนะครับ ส่วนเลขบน สี่หกสาม หกสาม นี่สามนี่มาในตัวเด่นนะครับในตัวเด่นที่ผมให้ไปเนาะเมื่อวานนี้นะครับผม จับคู่นี้หลุดเนาะนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้ก็สายวิ่งสายรูดนะครับก็มาในนอยพิเศษ แล้วก็นอย ปกติ หนึ่งแปด กับ ห้าหนึ่ง ครับก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆด้วยเนาะที่เอาไปเป็นแนวทางวิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับ ผม ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวผมจะให้ไปที่เด่น เด่นหนึ่งนะครับแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับส่วนสายวิ่งสายรูด ผมยังชอบหนึ่งอยู่นะครับถ้าใครชอบเหมือนกันก็ตามได้นะครับผม หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ปิดท้ายด้วยหนึ่งเก้านะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นสี่นะครับหลักร้อย ก็จะเป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็สี่หนึ่ง แปดนะครับสี่หนึ่งเจ็ดกับสี่หนึ่งแปดนะครับที่ชอบนะครับผม หนึ่งแปดก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าแนวทางฮานอยก็ออกแล้วก็ออกอีกนะครับผมเนาะ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับวันนี้นะครับผม ก็จะมีหนึ่งสี่เนาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวที่ชอบก็จะเป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะครับผมเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับรับชมแล้วชื่นชอบใจตรงกันนะครับค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้ว ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันเนาะแค่พี่ๆเข้ามาให้กำลังใจก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะทุกคนนะครับผมมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ